ก็วันนี้มาพบกับเราเหมือนเคยนะครับ วันนี้เรามีรถใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นรถมิตซูบิชิไททันนะครับ ปี 2020 เครื่อง 2,500 ดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะตอนเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมรอบๆตัวรถให้ชมกันนะครับ ตัวรถก็จะเป็นบอดี้สีขาวนะครับ รถสวย เจ้าของใช้มือเดียวป้ายแดงครับ รถยังสภาพคงใหม่อยู่ มาพร้อมกับล้อกระทะผ่านะครับ เป็นสไตล์ของรถกระบะตอนเดียวนะครับ ของเราการันตีให้เหมือนเดิมทุกคันนะครับ รถเราบอดี้เดิมทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะครับ ตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมที่ภายในกัน ภายในก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ เบาะสีเทา เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า รถค่อนข้างที่จะใหม่เลย เดี๋ยวเราจะพามาชมที่ห้องเครื่องกันนะครับ ของเราเน้นทุกคลิปนะครับ ย้ำทุกคลิปว่าเราเน้นขายรถเดิมนะครับ การันตีให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 ดีเซลนะครับ ก็ของเรานะครับ เน้นทุกคลิปเหมือนเคยนะครับ ออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทนะครับ ออกได้ทุกอาชีพจริงนะครับ ติดแท็กซิ่งมาก็มาคุยกันนะครับ ติดเรื่องอะไรแล้วเรามาปรึกษากันนะครับ สนใจยังไงลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคันหน้าเราจะเอารถอะไรมารีวิว ติดตามชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สุโก้ย